สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารับประทาน ซาชิมิ จากทะเลจากชาวประมงสดๆนะครับ เพราะว่าเราจะมาทำรายการทุบซุปเปอร์สแต็ก เรามาดูกันนะครับ ทำดูนี่นู่น นู่น นี่มาจากทะเลสดๆนะครับ อันนี้ของแท้นะฮะไม่มีลวงนะฮะอยู่นู่นครับทะเลฮะอยู่นู่นนะฮะ นี่นะครับชายทะเลเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเราเข้ามาสแต็กกันบ้างนะเป็นยังไง ตื่นเต้นจังเลย
เขาบอกแล้วว่าให้สวย
อาหารทะเลอาหารนี้หมึกนะครับ สดๆเลย วันนี้มื้อนี้ซุปเปอร์สแต็ก พามากิน ทะเลก่อนที่เราจะกินอย่างอื่นเราก็กินตามันก่อนนะ จุกใจเลยวะ ยังดิ้นๆอยู่เลย คือน้ำนี้ <laughs> มันงดเข้าไป
เกี่ยวหมึกเยอะ
ขึ้นสวรรค์
เต็มหน้าพี่เลย
ฟินมาก
โอ้สองหมึกเลยเนี่ย
ขอตัวนี้ตัวใหญ่ขอกินผู้เดียวกันเด้อ
น้ำหลังรถเลยไหม ไก่ก็ยังไม่พ้นดูหน้าพี่ก็เต็มเลย
ถูกใจ ถ่ายยาวๆหน่อย ถ่ายแล้วก็ พอดไว้ แล้วถ่ายต่อ
ท่านหอตักตรงนี้ออกไหม
วาซาบิไหม
แล้วเปลี่ยนกางเกงหอตักกันปะ
แต่น้ำน้อยแล้วไม่ต้องตกแล้วก็ต้องตักแล้วครับตรงนี้น้ำมันเยอะอยู่ต้องตก
ฮะ
น้ำไม่น้อยได้ครับตักได้
ล้างกางเกงเลย จะให้แม่ตามไปก่อนเดี๋ยวมาล้างกางเกง
วาซาบิของแท้เลย ประทับใจมาก สดๆ ด้วยเหรอ บ่ต้องบอกหยังใหญ่ห้างเลยพี่น้อง
ปลา
เออ ค่าปลา ออกมาแป๊บนึง เออ ทางไหนก็ยังดี
ทั้งดีทั้งไก่
คิดว่าจะรอดใช่ไหม
ครับผม จัดตรงนี้นะครับ อันนี้
หมึกกรอบ หอม หมึกหอมสดๆ นะ สั่งเขาเจ้าว่าบ่ต้องเอาหนังออก กินหมึกต้องกินหนังนำนะ เขาสิแซ่บ ห้าตัวใหญ่ๆ
มันเดินนักเลง มันเดินชน
เออ งานเขาเลยกลัว
นี่นะเจ๊ของเก่าเมื่อวานที่เอาไปเตือน
กลางแรงอ่ะ
เดี๋ยวมาอีก เลย มาอีก เนาะ